ข้อที่หกโดยคุณสมบัติการจัดหมู่หกบวกเจ็ดในวงเล็บเจ็ดบวกแปดมีค่าเท่ากับข้อใด ข้อนี้เป็นสมบัติอีกแล้ว การจัดหมู่อีกแล้ว การจัดหมู่คือแต่ละตัวเนี่ยวางไว้ที่เดิมถูกปะแต่ไอตัววงเล็บเนี่ยเราครอบเปลี่ยนกลุ่มได้จริงไหมเพราะฉะนั้นดูก่อนหก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปด มีแค่สองข้อเองจริงปะ ข้อนี้ไม่ใช่แล้วจะเป็นคนละแบบกันแล้ว เพราะมันจะใช้เรื่องการสลับที่มาด้วย ถูกปะเพราะฉะนั้นเราต้องเรียงมันให้เหมือนเดิมก่อน คือหก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปด แล้วทีนี้ถ้าเราใช้คุณสมบัติการจัดหมู่ก็คือเราจะย้ายตัววงเล็บเนี่ยไปไว้อีกที่หนึ่งคือมันมีไว้ข้างหลังก็ได้กับไว้ข้างหน้าได้ถูกปะทีนี้ถ้าไว้ข้างหลังอีกมันก็ซ้ำเดิมนี่เพราะฉะนั้นเราเลยต้องเลือกตอบข้อไหนข้อกอไก่ พี่พูดอย่างนี้มองง่ายขึ้นไหมคือถ้าน้องสลับเลขด้วยมันจะกลายเป็นว่าเราใช้สมบัติการสลับที่ด้วยซึ่งข้อนี้เขาให้ใช้สมบัติข้อใดข้อเดียว ข้อการจัดหมู่ถูกป่ะเพราะฉะนั้นเราก็แค่ต้องสลับไอ้ตรงวงเล็บเนี่ยไปจับอีกคู่นึงตอนนี้เจ็ดกับแปด เพราะฉะนั้นเราต้องสลับไปที่หกกับเจ็ดโอเคป่ะเป็นการจัดหมู่ ต่อมาข้อเจ็ดคุณสมบัติการจัดหมู่ของการคูณบ้างเหมือนเดิมสาม สอง ห้าต้องไว้ตำแหน่งเดิมแต่เราจะเปลี่ยนไอ้ตัว วงเล็บของเราแทนเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนตำแหน่งของตัวเลขด้วยมันจะกลายเป็นสมบัติอะไร สมบัติของการสลับที่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเช็คก่อนสาม สอง ห้าได้สาม ห้า สองไม่เอาสาม สอง ห้าได้อยู่สาม ห้า สองไม่เอาเพราะฉะนั้นตอนแรกจับกลุ่มที่สามกับสองเราจะจับเหมือนเดิมไหมเนี่ย ไม่เอานะเพราะฉะนั้นเราตอบข้อคอควายจากสามกับสองเป็นคู่สองกับห้าแทนจัดหมู่ใหม่โอเคไหมแค่นี้เองนะไปไวแล้วนะต่อไปจะเป็น ทดสอบการบวกลบคูณหารจำนวนเต็มธรรมดาและพี่ก็อาจจะไปเร็วนิดนึงเนาะสี่บวกห้าตอบเลยเลย เก้าแค่นี้เอง มีอะไรยากสี่บวกลบสอง สี่บวกเจอลบกลายเป็นลบแล้วก็สอง สี่ลบสองเลยได้สองโอเคไหม ต่อมาข้อสิบ ลบสิบห้าบวกสี่จำนวนเต็มลบบวกกับจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบหรือจำนวนเต็มบวกมากกว่าจำนวนเต็มลบมากกว่าเพราะฉะนั้นที่เหลือน้องๆก็แค่ ดูซิว่าสิบห้ากับสิบสี่ห่างกันเท่าไหร่สิบเอ็ดแค่นั้นเองยังไงก็ต้องเป็นจำนวนติดลบถูกปะเพราะจำนวนลบมันมากกว่า เราเลยตอบข้ององูได้เลยอย่างเงี้ยก็ตัดช้อยไปก่อนก็ได้แล้วแต่โอเคปะแต่ว่าสับอย่าสับสนคือตอนแรกดูเครื่องหมายก่อนดูเครื่องหมายปุ๊บค่อยดูตัวเลขโอเคปะถ้ามันเป็นจำนวนตรงข้ามกันแบบนี้จำนวนเต็มบวกบวกกับจำนวนเต็มลบก็ให้ดูเครื่องหมายแล้วก็เอามาหาผลต่างเลยโอเคปะ ส่วนถ้าเป็นการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยกันหรือบวกจำนวนเต็มลบด้วยกันอ่ะอย่างนั้นก็ง่ายอยู่แหละโอเคไหม
น้องๆลองมาทายกันสิคะว่าพี่จะกินไอติมแท่งไหนหมดก่อน